ถึงสำนักงานที่ดินแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก
มาธุระสำคัญ
เอาได้ไงแม่นกมาพอดีเลย
เนี่ย นี่ไงไม่นก
พี่เน่ง
ไป
บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเอามายัง
โอ้เอามาอยู่เอามาอยู่เอามาอยู่
เออเออไป เดี๋ยวจะถ่ายแต่ข้างหน้า
ส นที่ดินจังหวัดพิษณุโลก
เหตุผลที่ไม่ได้กลับ
ใช่
เหตุผลที่ไม่ได้กลับ
พ่อเปาก็ น่ารักมากเลย บอกว่าจะมายินดีกับน้องมังกรมิเกียวนะคะวันนี้ เพราะว่ามีนัดกับแม่นกมาสำนักงานที่ดินนะคะ กินมังกรมิเกียวเนี่ยแหละ พ่อเปาก็เลย
ส่งหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
เจอเข้าประตูมาเจอกันพอดีเลย
ซื้อหมู่บ้านแม่นกน้อยนะคะนี่
ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากเลยกี่ล้านน่ะ สองล้านสี่ส่งหมดแล้ว
โอ้โห
ดีใจด้วย
เริ่มมาเจอลูกค้าแม่นกน้อยนะฮะซื้อ ซื้อโครงการกับแม่นกน้อย
โอ
แล้ววัน้นี้ก็คือผ่อนหมดแล้ว
เก่งแล้วเนาะ
เรียบร้อย มาโอนที่ อันนี้มาเจอโดยบังเอิญ
ค่ะ
บังเอิญมากเลย
เปิดประตูมาเจอ ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย โอเคค่ะ โอเคค่ะคุณรักษา ดีมากเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
เพิ่งเคยมาสำนักงานที่ดิน
ใช่
เชิญค่ะ เชิญเซ็นเอกสารเขารออยู่
อ๋อ
ก็จะได้รู้ เปลี่ยนไปเลยนะแม่
<laughs>
ไม่มีเวลาไป เอาเวลาไป
<laughs>
ก็เลยแตกต่างอะไรอะไรเขา
เอฟ ซี
พอดีเมย์จะเข้าห้องน้ำนะคะ เจอป้ายพอดี
ชื่อใครเอ่
เมย์ก็ว่าทำไมคุ้นๆจังเลย
ย การปรับปรุงพื้นที่ลานจอดรถและการปรับปรุงห้องน้ำได้รับความอนุเคราะห์จากแม่นกน้อยมีชัยโย สามสิบเอ็ด สิงหาคม สายบุญแท้ๆ เอฟ ซี เนี่ยถนนเส้นเนี้ย เอฟ ซี เนี่ยนี่นะฮะไปถึงปรับปรุงห้องน้ำ
ห้องน้ำด้วยเหรอ
แม่นกน้อยใช่เป็นคนปรับปรุง
ก็ว่าห้องน้ำทำไมดูน่ารักจังเลย
เราเดินมาเข้าห้องน้ำไงแล้วก็เห็นป้าย ก็เอ้าชื่อแม่นกน้อยนี่ เออเนี่ยนะแม่นกน้อยเพิ่นเป็นสายบุญมานาน
เป็น
หมดไปหลายสิบล้าน
ไปไหนก็เจอชื่อเจอเจอป้ายเนาะ
<laughs> ไปไหนก็เจอแต่ชื่อ
ก็ไม่ได้ให้ไม่ได้มีแต่เอ็นดูเมตตาเราเนาะก็คือ
ใช่ไม่ใช่เอ็นดูแต่บริจาคพวกเราท่านทำทุกวัน ทำทุกวัน ไปด้วยกันเนี่ยมีคนโทรมาหาเยอะมากเมื่อกี้นี่ก็เหมาขนม คนขายที่แบบล่อนเล่มาน่ะ จริงๆเข้ามาขายประจำนั่นแหละแต่ว่ามันมีเรื่องตลกเพราะว่าหมดมีแค่นี้แล้วครับแม่แม่นกน้อยก็เลยเหมาหมดเลยเหมาหมดแล้วเราก็นั่งอยู่สักพักหนึ่ง
เหมา
เอามาใหม่
เต็มตะกร้าอีกแล้ว
เต็มตะกร้าอีกแล้ว
แมวบอกว่า
เราฟัง
เอ้าน้องเมย์ทำไมเขาได้เอามาอีกล่ะ
เอาไปแล้วเขาบอกว่า
ฟังไม่ชัดนะว่าหมดในตะกร้าแค่นี้นะ
อ๋อตะกร้ามีแค่นี้ โอ้ เนี่ยนะฮะ เอฟ ซี มารอบนี้นะมาพิษณุโลกรอบนี้ก็ เอ่อ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้จักแม่นกน้อยมากขึ้นเนาะ
อืม
สายบุญทำทุกอย่าง
ใช่
สะดวกดีเนาะข้างหลังที่ดินอ่ะคือ
กว้างมาก
มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีข้าวแกงกาแฟสดอยู่อยู่มี
ครบวงจรเลยครบวงจร
โอ้เดี๋ยวเราไปไปกินกาแฟสักหน่อยพ่อปะ
พอดีรอเจ้าหน้าที่ทำเอกสารอยู่
ใช่
เดี๋ยวก็เสร็จละ
ก็เลยออกมาเดินข้างหน้า ก็เดี๋ยวจะถึง
ก็ไวดีเนาะ ว่าไวมันก็เป็นเมืองคน
เร็วมาก
ที่ใหญ่
ใช่
โอ้โหไออะไรนะเขาเรียกว่าโคมไฟเหรอด้านหน้าห้องน้ำไฟสวยจังเลยน่ะ
แค่นี้
สีเขียวเนาะ เย็นตาดี
น่ารักเนาะเมย์ก็ว่าทำไมห้องน้ำน่ารักจัง
ไหนๆก็มาแล้วก็ใช้ของบริการเลย
ใช้ซะเลยบอก <laughs>
เมย์ก็จะใช้อยู่แหละ
เออ สวยดี
แกจัดด้วยจัด ไม่เป็นไรค่ะ
อาจารย์นะคะ
นับหน่อยหนึ่งสอง หนึ่งสอง
อาจารย์ค่ะเชิญค่ะ แม่จะได้อุ่นใจ ค่ะ อาจารย์ถ่ายไว้ให้น้องด้วยค่ะ โอเค
ขอบคุณครับ
Thank you thank you
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็สุดค่ะ เดี๋ยวก็ได้เอาไป
สิริมงคลสิริมงคล
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ พอดีทาง
โอเค
อุ่นเขาเขาถาม
เชน big fries โอเค
อ้าว
That's your chair.
ถือด้วย ลงมาถือด้วย
One use.
เออ นั่นแหละ
Thank you.
ขอบคุณครับ
I wait for you bending house. Wait, I wait. Take picture. Take hand. You take hand. เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน
อยู่ใกล้กัน
อยู่ตรงไหนอะคะฝั่งไหน
อยู่ใกล้ๆกันแล้วแหละ แถวๆนั้นแหละ
ค่ะ
สัมภาษณ์ได้
คุ้มอยู่นะคะให้ย่านกสร้างให้
Uh,
ใช่ เพราะว่าวัสดุ
you have good job. Yeah. Here. Yes.
Thank you. Thank you.
Yeah. Very
Yes.
like very very professional.
I told her already.
Yeah.
From the first moment
Uh-huh.
I got there, I can imagine that she is absolutely professional.
I
Uh-huh.
I'm very happy you tell me <laughs> professional. I'm very happy.
But I can also see that she liked her job. It is not, it is not just selling and toiletries and house building.
Mm, yeah, yeah, yeah.
I think it is everything else because she really likes
Yeah.
Thank you, thank you.
she do it with her heart.
She's been working for uh, half of her life.
Yes. And longer and longer.
Yeah, long.
<laughs> She will not stop. <laughs>
<laughs> I'm very happy to work.
I can see it. Not just see, I also feel.
Okay. Okay.
สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ